กรี๊ดกันสนั่นข่าวดีมาแล้วนะจ้ากรี๊ดกันสนั่น ต่ายชุติมาเผยเรื่องราวดีๆที่หลายคนกะรอ คอยนั่นเองแฟนๆก็ฮือฮาแห่ดีใจกันเพียบเลยทีเดียวค่ะแม้ว่าจะไม่ใช่คู่รักแล้วแต่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้โดยมาตลอดและไม่เคยและขาดบกพร่องระหว่างต่ายชุติมากับทิม ทิมพิรา กลิ่นเจริญต้นล่าสุด สาวต่ายนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเผยพี่โพสต์ภาพถึงที่ท่องเที่ยวนั่นเองก็พบว่ามีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์และโพสต์ของสาวต่ายว่าผมว่าแม่ต่ายนั้นก็ต้องมาชวนพ่อทีมมาเดทแล้วนะคะเธอก็รีบตอบกลับทันทีว่าและคุณพ่อเขาน้องพิมนั้นมีช่วงที่ไปพักพัทยาอยู่ค่ะและแต่รองานและหายยุ่งงานก่อนนะคะและท่ามกลางคนก็เฮกันสนั่นเมื่อรู้ว่ามีแผนลมดีแล้วแบบนี้รอชมโมเมนต์กับครอบครัวนี้เดี๋ยวด้วยกันนะคะอีกครั้งกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ